สวัสดีครับผมโอตะตัวปลอม วันนี้จะมาทำคลิปรวมเกม PC สุดกากในปี 2020 แน่แหละครับว่าปี 2020 เนี่ยมันมีทั้งเกมดีและก็ไม่ดี แต่ในหมวดของความกากเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามันย่ำแย่กว่าคำว่าไม่ดีอย่างแน่นอน ซึ่งมันจะกากและมันย่ำแย่ขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวเชิญรับชมนับต่อจากนี้เลยนะครับ
Number 13 will soon no longer be a problem.
เกมแรกที่ผมจะพูดถึงเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยน่าจะเรียกชื่อเกมนี้ไม่ค่อยจะถูกกันนะครับผมไม่ได้บอกว่าคนไทยเขาตกภาษาอังกฤษหรืออะไรอย่างไรนะครับผมแต่ว่าเกมเนี่ยมันมาแค่ตัวอักษร X แล้วก็ I 3 ตัว บางคนก็เลยอาจจะอ่านว่า X I I I หรือบางคนก็อาจจะอ่านว่า X 3 อะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเกมนี้มันมีชื่อนะครับผมชื่อว่า 13 ที่แปลว่า 13 นั่นเอง เกม 13 เนี่ยเป็นเกมแนวยิงมุมมองบุคคลที่ 1 ที่ออกมาตั้งแต่ปี 2003 แล้วนะครับของค่าย Ubisoft ซึ่งณตอนที่ออกมาในช่วงแรกๆเนี่ยก็สร้างเสียงฮือฮาได้พอสมควรนะครับผมในปี 2003 อาจจะไม่เท่ากับ GTA หรืออะไรก็ตามนะผม แต่ก็พอจะมีแฟนคลับแล้วก็มีคนพูดถึงมันบ้างนะครับในยุคนั้น และหลังจากนั้น 17 ปีเนี่ย Ubisoft ก็เอามารีเมคใหม่แล้วก็เอามาวางขายในปี 2020 นะครับผม และก็แน่นอนครับผมว่า เป็นอะไรที่สุดแสนจะเจ็บปวดมากๆนะครับ ชนิดที่ผู้เล่นหลายๆ คนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับผมว่าตัวเกมของปี 2003 เนี่ยดูดีและยังน่าเล่นกว่าปี 2020 ซะอีกนะครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกม 13 เนี่ยกลายเป็นเกมกากในปี 2020 ผมจะยกมาให้คุณฟังสัก 3 หัวข้อแล้วกันนะครับ โดยในหัวข้อแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ performance นะครับผม ในเรื่องของ performance เนี่ยก็ต้องว่ากันตามตรงนะครับว่าเป็นอะไรที่ห่วยมากๆ คือเขาทำออกมาได้แย่มากๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นภาพค้างภาพกระตุก ภาพขาดหรือโหลดฉากไม่ทัน หรือบางครั้งเล่นๆอยู่เฟรมตกเฟรม drop เฟรมหายอย่างเงี้ย คือมีครบเลยนะผม ซึ่งไออาการพวกนี้ในปัจจุบันนี้มันควรจะไม่มีแล้วนะครับในปี 2020 นะผม มันไม่ควรจะมีแล้วและยิ่งเป็นเกมรีเมคด้วยเนี่ยมันก็ควรจะทำได้ดีกว่านี้นะครับผม แน่นอนเลยว่าต่อให้คุณใช้คอมที่แรงนะครับผมแรงที่สุดในโลกเนี่ย พอคุณเอามาเล่นเกมนี้ คุณก็จะต้องเจอปัญหาแบบที่ผมได้กล่าวไปอย่างแน่นอนนะครับ ข้อที่ 2 AI แล้วก็ NPC ในเกมนะครับ ด้วยความที่เกมนี้นะผมเป็นเกมรีเมคเนี่ยแน่นอนแหละว่าผู้เล่นหลายๆ คนก็คงจะคาดหวังว่า AI เนี่ยมันก็คงจะต้องดีใช่ไหมเหมือนเกมสมัยใหม่ แต่ AI ในเกมนี้นะครับเข้าขั้นห่วยมากๆ คือ AI ในเกมนี้นะผมมันยืนนิ่งๆเลยนะครับ คือคุณกำลังถือปืนไล่ยิงมันใช่ไหมคุณยิงมันอยู่ มันก็จะยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นแหละครับ จนกว่าคุณจะเดินเข้าไปในระยะของมัน มันถึงจะเดินมายิงคุณ หรือตัวละครบางตัวเนี่ยเรายืนคุยอยู่ดีๆ หรืออะไรดีๆ มันก็ตายซะดื้อๆเลยนะครับ หรือตัวละครบางตัวที่เรายิงตายไปแล้ว มันก็ยังไม่ตายนะ มันก็ยืนอยู่อย่างนั้นแหละ หรือตัวละครบางตัวที่เป็นการ์ดที่คุมพื้นที่ต่างๆ อะไรแบบเนี้ย ยืนอยู่ดีๆมันก็เกิด alert ขึ้นซะงั้นโดยที่ไม่มีสาเหตุเนี่ยแหละครับผม เป็นความกากข้อที่ 2 ของเกม 13 ข้อที่ 3 gameplay และ gunfight ของเกมนี้นะครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่าห่วยและก็ย่ำแย่พอๆกับ 2 ข้อแรกนั่นแหละนะครับผม คือสิ่งที่คุณได้ฟังมาใน 2 หัวข้อแรกเนี่ยก็ฟังดูน่าหงุดหงิดแล้วใช่ไหมครับ คุณลองนึกดูว่าถ้าเกิดคุณเอามันไปเล่นในโหมดแยกจอนะผมผู้เล่นหลายคนที่แยกจอกันเนี่ย คุณลองคิดดูว่ามันจะเป็นยังไง แน่นอนแหละครับว่าพอเอาไปเล่นหลายจอปุ๊บปัญหาอาการค้างอาการกระตุก NPC กาก AI โง่เนี่ยมาครบเลยครับ จะยิ่งทวีคูณความหงุดหงิดเข้าไปมากกว่าเดิมกันเลยทีเดียวนะครับผม แถมระบบการยิงหรือ gunfight ต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้มีความหวือหวาหรืออะไรเลยนะครับ เหมือนคุณถือปืนเข้าไปแล้วก็ตุ้มตามตุ้มตามยิงโง่ๆมันผมว่านะ เอาจริงๆนะ เกม GTA ภาคแรกอะ่ะแม่งยังสนุกกว่าเกม 13 Remake ซะอีกนะครับผม เกมที่ 2 Warcraft 3 Reforged เกม Warcraft เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ดังมากนะครับในอดีต ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยคนที่ชอบเล่นเกมแนววางแผนเนี่ยจะลดน้อยลง แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่า Warcraft มันตายยากจริงๆนะครับเกมนี้ เพราะว่า Warcraft เนี่ยถือเป็นหนึ่งในเกมที่เป็นต้นกำเนิดเกมดังอย่าง Dota เลยนะครับ หรือคุณจะเรียกว่า .A ก็แล้วแต่นะครับ .A L L HoN เนี่ยก็มีต้นกำเนิดมาจาก Warcraft แทบจะทั้งหมดเลยนะครับผม และก็แน่นอนแหละว่าด้วยความที่ Warcraft 3 เนี่ยมันดังใช่ไหมครับผม และเข้าถึงได้มากในยุคนั้น ทาง EA เนี่ยไม่ใช่ EA เดี๋ยวโทษโทษโทษผิดค่าย เห็นหน้าเลือดคล้ายๆกัน ทางค่าย Blizzard เนี่ยนะครับผมเขาก็เลยหยิบ Warcraft 3 นะครับ มารีเมคใหม่นะครับผมเป็นชื่อว่า Reforged แน่นอนแหละครับว่าหลังจากที่ประกาศรีเมคปุ๊บจริงๆมันไม่ใช่รีเมคสิ มันต้องเป็น remaster สิ เออใช่ไหมมันต้องเป็น remaster หลังจากที่ประกาศ remaster ไปแล้วเนี่ย ทุกคนเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโชว์ภาพ CG ภาพการต่อสู้ ภาพกราฟิกที่สวยอลังการ โอ้โหแม่งสุดยอดมากครับ แต่หลังจากที่มันเปิดตัวออกมานะครับ เปิดตัวออกมาให้เล่น เปิดให้เล่นเท่านั้นแหละนะครับผม ผู้เล่นทุกคนเนี่ยกลับพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่ากูยอมกลับไปเล่น Warcraft 3 เวอร์ชันเดิมดีกว่าที่จะเล่น Warcraft 3 Reforged ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าทำไมผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยเขาถึงบอกว่า Warcraft 3 Reforged เนี่ยมันห่วยแล้วมันก็แย่ถึงขั้นที่อยากจะกลับไปเล่นภาคเก่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณฟังนะครับผมข้อที่ 1 การเปิดให้เล่นในวันแรก ด้วยความที่เกม Warcraft 3 Reforged เนี่ยมันจะต้องมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลานะครับในการเล่น แน่นอนแหละว่าระบบเซิร์ฟเวอร์ของ Blizzard เนี่ยมันห่วยครับ ใช่แล้ว มันห่วย การวางระบบเซิร์ฟเวอร์ไว้ไม่ดี พอผู้เล่นทุกคนเนี่ยกดเข้าไปเล่นในวันนั้นนะครับ บางคนก็เล่นไม่ได้ ไอคนดวงดีก็เล่นได้ไง แต่ไอคนดวงซวยอย่างเงี้ย error บ้าง เข้าคิวบ้าง หรือบางคนซวยจัดเลยโดนแบนแบบไม่มีสาเหตุ จากเหตุผลที่ว่าระบบอินเทอร์เน็ตของคุณดูแปลกปลอมอะไรแบบนี้แล้วก็โดนแบนไปซะงั้น งงนะครับผม ก็เลยทำให้ใครหลาย ๆ คนเนี่ย <laughs> ลุมด่ากันเลยนะครับผม ข้อที่ 2 กราฟิกที่โคตรจะหลอกลวงแฟนเกม ตอนที่ Warcraft เนี่ยเขาประกาศเปิดตัว remaster ใหม่ใช่ไหมครับ ตอนที่ออกมาเปิดตัวในงานเนี่ยโอ้โหภาพอลังการเลยใช่ไหมกราฟิกสวยมากๆ แต่พอเปิดให้เล่นจริงนะครับผมกราฟิกนี่ไม่ได้ต่างอะไรจากของเก่าครับ แค่มันดู HD ขึ้นเฉยๆ แถมบางฉากบาง cutscene เนี่ยโอ้โหตอนที่เปิดตัวในงานใช่ไหมโอ้โหอลังการมากๆ สวยมากๆ สุดยอด แต่พอในเกมจริงไม่มีเหี้ยอะไรครับ เป็นตัวละครโง่ๆยืนนิ่ง ปากยังขยับไม่ได้เลย ภาพแค่ดู HD ขึ้นเฉยๆ ข้อที่ 3 ฟีเจอร์ดีๆ ที่โดนตัดออกไป ด้วยความที่เกม Warcraft เนี่ยมันมีระบบหลายอย่างที่เอื้อเฟื้อต่อตัวผู้เล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ map เรื่องของระบบนู่นนี่อะไรก็ตามเนี่ย ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยก็เลยอาจจะยังเล่นมาจนถึงปี 2021 เลยก็ว่าได้นะครับผม แต่ก็นั่นแหละครับ พอมาอยู่ในภาค Warcraft 3 Reforged เนี่ย Blizzard ดันนึกอะไรอยู่ไม่รู้นะครับ ตัดสิ่งดีๆ หลายๆ อย่างออกไปซะงั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ clan ตัดออกไปเฉยครับ Blizzard ตัดออกทำไม คือของเก่าเนี่ยมันมีการตั้ง clan ตี clan อะไรพวกนี้นู่นนี่กันใช่ไหมมีการตั้งกลุ่มตั้ง clan กันแต่ Blizzard ตัดออกครับ งงเพื่ออะไร แถมระบบอย่างการควอนตัมนะครับผม อย่างเช่นเรื่องของการกำหนด map เองสร้าง map เองอะไรแบบนี้ Blizzard ก็ตัดออกครับ เพื่อคือไอ้ของเก่าเนี่ย ผู้เล่นสร้างเองอะไรเองแค่แบบเบื่อเอ้ยเล่นแบบนี้เบื่อแล้วสร้างเองแม่งเลยอะไรเองแม่งเลย Blizzard ตัดออกในของใหม่เฉย What แถมที่แย่กว่านั้นนะครับผมก็คือตัวละครใหม่อย่าง Death Knight เนี่ยที่ Blizzard บอกว่าตั้งใจออกแบบอย่างเต็มที่ แต่ก็โดนชาว Reddit หลายๆคนนะครับผมจับผิดได้ว่าจริงๆ แล้วไอ้ตัวละคร Death Knight แม่งก็คือ Lich King นั่นแหละครับ แต่เพียงเป็นเวอร์ชัน Lich King Arthur ขี่ม้าเท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้ต่างเหี้ยอะไรจากเดิมเลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ Blizzard นับวันนี่เหมือน EA ไปเรื่อยแล้วนะครับ ข้อที่ 4 เรื่องของบั๊กในเกม ต้องบอกก่อนนะครับว่าบั๊กกับเกมเนี่ยมันเป็นเหมือนของคู่กันไปแล้วนะผมไม่ว่าเกมมันจะออกมาดีหรือเทพแค่ไหนเนี่ยยังไงผู้เล่นก็ยังต้องเจอบั๊กอยู่ดีนะครับจะเจอมากเจอน้อยเนี่ยมันก็อยู่ที่ความใส่ใจของผู้พัฒนา แต่จนแล้วจนรอดนะครับผมจนมายันในปี 2021 เนี่ย บั๊กในเกม Warcraft 3 Reforged เนี่ยก็ยังคงเยอะไม่แตกต่างจากวันแรกสักเท่าไหร่นะครับบางคนเนี่ยเจอแบบ frame rate ร่วงหรืออยู่ดีๆก็หลุดออกจากเกมอะไรแบบนี้คือ Blizzard ครับนี่เกมปล่อยมาจะปีหนึ่งแล้วนะมึงจะไม่แก้อะไรจริงๆเหรอครับ Blizzard เกมที่ 3 Tennis World Tour ภาค 2 ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกม Tennis World Tour เนี่ยอาจจะไม่คุ้นหูใครสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเล่นกีฬาเทนนิส แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าเกม Tennis World Tour ภาค 2 เนี่ยมันดีกว่าภาคแรกนิดหนึ่งนะครับ หลายๆคนที่เขาเล่นในปี 2020 เนี่ยเขาบอกกันอย่างนั้นนะครับผม แต่ถ้าถามว่ามันมีส่วนไหนที่กากบ้างเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่า แทบจะทั้งเกมครับ แทบจะทั้งเกมแทบจะทั้งเกมเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ gameplay ที่มันควบคุมยากมากๆ คือแบบกดอนาล็อกไปก็ไม่ไปดั่งใจ แกว่งไม้เหมือนคนปาริโอแดกอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้มีความ smooth หรือสมจริงสักเท่าไหร่เลย หรือโหมดต่างๆก็ไม่รู้จะมีไว้ทำไมนะครับ อย่างเช่นโหมดเขาเรียกว่าอะไรโหมดเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้นะผม ก็โคตรจะน่าผิดหวังนะครับแล้วก็น่าเบื่อ กราฟิกเนี่ยก็ต้องบอกตรงนะครับว่าโอ้ fuck เลยนะครับผม คือมันเป็นอะไรที่โคตรน่าผิดหวังนะครับแอนิเมชันของตัวละครหรือเรื่องของแสงเงาเนี่ยมันทื่อมากๆนะครับผม คืออย่างเช่นแสงสีดำอ่ะโอเค คุณมองมันก็คือสีดำใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็นสีดำที่ทื่อๆเข้าใจไหมพอคุณมองไปปุ๊บคุณก็จะเห็นเม็ดพิกเซลที่มันแตกแบบแตกทื่อๆอ่ะมันเป็นแบบนั้นน่ะ คือกราฟิกมันเหี้ยอะไรอ่ะ ย่ำแย่มากครับ ย่ำแย่มากเอาเป็นว่าถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่ชอบเล่นเทนนิสอะไรแบบนั้นก็อย่าหามาเล่นดีกว่านะครับ หรือถ้าเกิดว่าชอบเล่นเทนนิสจริงๆก็แนะนำว่าให้ไปซื้อเครื่อง Nintendo Switch มานั่งตีเทนนิสหรือตีกอล์ฟน่าจะสนุกกว่าเกม Tennis World Tour ภาค 2 นะครับ เชื่อผมเถอะ เกมที่ 4 รักบี้ 2020 ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้ก็เป็นเกมกีฬาเหมือนกับหัวข้อที่ 3 นั่นแหละนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้สนใจเกมรักบี้จะข้ามหัวข้อนี้ไปก็ได้ไม่ว่ากันนะครับผมคือเกมรักบี้ 2020 เนี่ยว่ากันตามตรงนะครับไม่ยืดยาวมาก ถามว่ามันกากมันห่วยยังไงใช่ไหมครับ หลักๆเลยนะครับผมในเรื่องของเกมการเล่นเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันดูหวือหวาเหมือนฟีฟ่าแล้วก็วินนิ่งเลยนะครับอย่างฟีฟ่าเกมเตะบอลใช่ไหมก็ยังมีเรื่องของการอัปเกรดตัวละครซื้อขายนู่นนี่นั่นมีเนื้อเรื่องอะไรแบบนี้แต่ฟีฟ่าเอ้ยไม่ใช่ฟีฟ่าสิรักบี้ 2020 ไม่มีครับ มันก็เป็นแค่เกมเกมหนึ่งที่เรามาเล่นรักบี้ ให้จบๆไปใช่ครับมีแค่นั้นแหละครับผมกราฟิกก็โคตรจะห่วยแตก แถมระบบบางอย่างในเกมรักบี้ 2020 ก็ดูจะไม่ make sense สักเท่าไหร่เหมือนกับว่าคุณเล่นเกมบอลที่มันไม่ใช่เกมบอลนะงงไหมมันเป็นแบบนั้นแหละจริงๆนะไม่ได้โกหก เกมที่ 5 และก็เป็นเกมสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ
We live again.
ต้องบอกเลยว่าไอ้เกมที่ผมจะพูดถึงเป็นเกมสุดท้ายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมอยากภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างมากเพราะแม่งกากกว่าทุกเกมที่พูดมา4หัวข้อก่อนหน้านี้เป็นอย่างมากเลยนะครับคือถามจริง <laughs> มึงใช้อะไรคิดมาแล้วแม่งราคาเกมแม่งแพงมากอ่ะคือราคาเกมมึงโอ้โห 2,000 เงี้ย 2,000 ฟังไม่ผิดหรอกแม่งราคา triple A เลยเกม triple A มากๆอ่ะแต่คุณภาพเกมแม่งคับแก้วเหี้ยๆเลยอ่ะคับเหี้ยๆเลย โดยไอ้เกมที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันก็คือเกม Fast and Furious Crossroads นั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบดู Gaming Dose อยู่แล้วเนี่ยก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าไอ้เกม Fast and Furious เนี่ยมันกากอย่างไรแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธยายให้คุณฟังแบบไม่ยาวมากแล้วกันนะครับโดยอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ sound กับเสียงพากย์ทั้ง sound และเสียงพากย์เนี่ยย่ำแย่มากครับในเรื่องของเสียงเพลงประกอบฉากเนี่ยกูถามจริงเถอะถามจริงนี่มึงมาดูงานในประเทศไทยใช่ไหมเนี่ยคือคุณเคยแบบขับรถออกไปข้างนอกป่ะแล้วเห็นพวกกระบะซิ่งอ่ะมันเปิดเพลงอ่ะอารมณ์มันประมาณนั้นเลยเว้ยคือเพลงอย่างเกมอย่าง Need for Speed หรือไอ้พวกเกมแข่งรถต่างๆเนี่ยเวลาเข้ามาใช้แบบเปิดในเกมถ้าเรารู้สึกฮึกเหิมเรารู้สึกแบบอะไรแบบนี้ใช่ไหมให้มันดูแบบดูดีเนี่ยแต่พอมาในเกม Fast and Furious เนี่ยมันออกไปแนว กระบะซิ่งประเทศไทยอ่ะแถมเสียงพากย์ ตัวละครแต่ละตัวมันก็ออกแนวแบบพยายามอ่ะพยายามให้มันออกมาดีใช้คำว่าพยายามอ่ะคือเขาพากย์กันไม่ถึงอารมณ์อ่ะเหมือนแบบปล่อยๆผ่านๆพากย์ให้มันจบๆไปอะไรแบบนั้นนะครับผมโดยเกม Fast and Furious ภาคนี้เขามีระบบชูโรงอยู่ระบบหนึ่งนะครับผมจริงๆไอ้ระบบนี้มันมีมาตั้งนานแล้วล่ะนะครับผมก็คือระบบแบบ GTA 5 นั่นเองที่เล่นอยู่แล้วคุณจะต้องสลับตัวละครนะครับสลับไปเป็น Franklin T Trevor T หรือ Michael T อะไรแบบนี้ใช่ไหมแน่นอนแหละว่า Fast and Furious ก็หยิบระบบนี้มาเหมือนกันแต่มันไม่คล่องเข้าใจไหมมันไม่คล่องเพราะระบบต่างๆมันแข็งเว้ยมันทื่อๆเลยอะระบบมันแข็งๆทื่อๆเดี๋ยวก็สลับไปนั่นทีนี่ทีแล้วบางทีเนี่ยภารกิจเดียวแม่งสลับเป็น10ครั้งถามจริง นี่ถามจริงนะถ้ามึงจะให้สลับบ่อยขนาดนั้นเนี่ย ถ้ามันจะให้สลับบ่อยขนาดนั้นนะมึงอยากให้กูเล่นเกมเถอะเอาจริงๆในด้านของ gameplay เนี่ยก็ย่ำแย่ไม่ต่างจาก2ข้อแรกที่ผมได้พูดไปนะครับคือ gameplay ของมันเนี่ยดูเหมือนจะเป็น Open World ใช่ไหมแต่มันเป็น Open World หลอกๆมันไม่ได้อิสระจริงๆนะครับเวลาคุณทำภารกิจจบใช่ไหมพอคุณทำภารกิจจบอย่างเงี้ยคุณก็ดูเหมือนว่าแบบเฮ้ยขี่ไปนั่นนี่อะไรแบบนี้ได้แต่จริงๆแล้วไม่ได้ครับมันจะล็อกให้คุณอยู่แค่บนถนนเส้นเดียวคุณอาจจะเลี้ยวไปซ้ายได้ขวาได้แต่สุดท้ายพอคุณขี่ไป มันก็จะไปจบที่ภารกิจอยู่ดี แล้วการทำภารกิจของมันเนี่ยในด้านของ gameplay เนี่ยก็โคตรจะซ้ำซากก็แค่ขี่จากอีกที่หนึ่ง ไปอีกที่หนึ่งแล้วพอขี่จากอีกที่หนึ่งไปคุยกับอีกคนหนึ่งแล้วก็ขี่ไปอีกที่หนึ่งพอขี่จากอีกที่หนึ่งไปแล้วก็ขี่รถกลับมาแล้วก็ไปอีกที่หนึ่ง อย่างนี้ทั้งเกมครับถ้าจะบอกว่าเป็นเกมแข่งรถเนี่ยก็คงจะไม่ใช่เพราะระบบการขับรถของเกมนี้ก็ เข้าขั้น ห่วยมากๆคือมันแข็งอ่ะเกมอื่นมันยังมีเรื่องของน้ำหนักฟิสิกส์อะไรแบบนี้ไอเกมเหี้ยนี่เลี้ยวก็เลี้ยวเลย เลี้ยวทื่อๆไม่มีน้ำหนักไม่มีหาอะไรเลยคือ แหมไปเล่นเกมเก่าอย่าง Burnout Paradise เนี่ยยังรู้สึกว่ามันเป็นเกมแข่งรถมากกว่าเกมเหี้ยนี่อีก อย่างที่ผมได้เกริ่นไปข้างต้นนั่นแหละนะครับว่าตัวเกมเนี่ยมันแพงเกินความเป็นจริงไปสักหน่อยนะครับซึ่งในราคาประเทศไทยเนี่ยบางร้านเนี่ยขาย 1,800 1,900 กันเลยนะครับผมเพราะอย่างว่าล่ะเกมมันดังไม่ใช่เกมมันดังสิหนังมันดังนะครับผมเลยทำให้ราคาเกมมันสูงนี่ยังไม่รวมกับ season pass อีกนะครับคือตัวเกมธรรมดาเนี่ยถ้านับเป็นเงินดอลลาร์ใช่ไหมก็60 ดอล30 ดอลนี่ก็พันตีไป1,000แล้วกัน60 ดอลนี่ก็ 2,000 แล้วใช่ไหมถ้าเอา season pass อีก30 ดอลเหี้ย ตัวเกมราคา 3,000 แต่คุณภาพแบบ What the fuck แถม season pass แม่งก็ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอัปเดตอะไรให้เลยก็มีแค่ของโง่ๆที่ถ้าเกิดคุณซื้อก็จะได้เอามาอัปเกรดก่อนชาวบ้านก็แค่นั้นเองแต่ทั้งหมดทั้งมวลคุณก็หาซื้อได้นะผมซึ่งไอเกม Fast and Furious เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่โคตรจะน่าผิดหวังมากๆนะครับผู้เล่นบางคนเนี่ยก็คาดหวังกับมันว่าเฮ้ยเกมไม่ใช่เกมสิแหมพูดผิดอีกแล้วหนังดังเนี่ยเกมมันก็คงจะดีตามหนังแหละมั้งแต่ก็อย่างที่คุณเห็นนั่นแหละครับพอเกมมันออกมาเนี่ยเทียบหนังไม่ติดเลยนะครับถึงแม้ว่าตัวหนังเนี่ยมันจะออกอวกาศออกทะเลไปไกลแค่ไหนแต่มันก็ยังดูสนุกและดูเพลินต่างจากตัวเกม Fast and Furious Crossroads นะครับผมที่หาความสนุกกับมันไม่ได้เลยแถมบั๊กก็เยอะด้วยนะครับจริงๆเนี่ยผมอยากให้คุณไปดูช่อง Gaming Dose นะครับที่เขาทำคลิปออกแนวประชด Fast and Furious อยู่นะครับที่เขาตัดมาเป็นช็อตอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันมีอยู่ในช่องของ Gaming Dose นั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้คุณแล้วกันนะครับตามนี้เลยซึ่งคุณสามารถไปหาดูคลิปได้นะครับบอกเลยโคตรฮาครับคือระบบแต่ละอย่างนี่มันถามจริงนี่มันเกมแข่งรถจริงเหรอวะโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ5เกมกากบน PC ในปี 2020 ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะได้เผลอพลั้งไปเล่นมันมาแล้วแล้วก็รู้ถึงความกากของมันนะครับหรือว่าใครบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเล่นมันแล้วก็อาจจะอยากลองก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดจะไปลองก็เผื่อๆใจไว้หน่อยละกันนะครับผมสิ่งที่ผมได้พูดให้คุณฟังไปเนี่ยมันเกิดมาจากสิ่งที่ผมเนี่ยได้เล่นจริงๆนะคือก่อนที่จะเอามาทำคลิปเนี่ยผมก็ได้ลองเล่นมาบ้างแล้วนะครับผมคือถ้าเกิดว่าเกมมันสนุกเนี่ยผมก็คงจะเล่นต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมเก็บถ้วยเก็บ achievement อะไรแบบนี้แต่เกมมันกากไงมันก็เล่นได้ไม่นานหรอกนะครับเต็มที่ก็ทนฝืนได้ไม่เกินชั่วโมง2ชั่วโมงผมก็ เอื่อมละอาแล้วนะครับผมก็เป็นว่าถ้าเกิดว่าใครอยากลองก็ลองไปดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเสียตังค์ก็แนะนำให้เปิดคลิปดูตาม YouTube แล้วกันนะครับผมโอเคนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรที่ผิดพลาดไปหรือพูดอะไรที่มันไม่ถูกต้องก็สามารถติชมกันได้นะครับผมข้อมูลตรงไหนที่มันผิดพลาดอะไรยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมจะได้เอาไปแก้ไขในวันหลังนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในเกมเมอร์ตัวปลอมคลิปหน้าครับผม